วันนี้น้องสินมาตอบคอมเมนต์นี้นะคะ ไปกินคนเดียวเท่าไหร่ครับ รวมหมด พี่ชายครับ ถ้าหากว่าพี่ชายมาคนเดียวเนี่ยที่ร้านของน้องสินนะ เริ่มแรกเดิมทีเลยเนี่ย พอพี่เข้ามาในอาณาเขตของร้าน ก็จะมีค่าเหยียบแผ่นดิน อันนี้จะคิดค่าบริการอยู่ที่ 100 แล้วถ้าหากว่าพี่จะขึ้นบันไดมา หรือว่าจะขึ้นลิฟต์มา อันนี้ก็จะมีค่าบริการอยู่ที่ 80 แล้วก็จะมีค่าเก้าอี้ 20 มีค่าโต๊ะ 100 ค่าตะแกรงค่าหม้อ ค่าจาน ค่าช้อน ค่าแก้ว ค่าตะเกียบ จะคิดค่าบริการอยู่ที่ 50 แล้วก็จะมีค่าซุป 40 ส่วนค่าอาหารทั้งหมดในร้านไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเล ไม่ว่าจะเป็นเนื้อวัว จะเป็นสลัดของกินเล่น ของหวานของคาวขนม อะไรต่างๆ นานาที่มันเป็นอาหารนะคะ รวมถึงพวกก๋วยเตี๋ยว พวกสเต็กแล้วก็โรตี คืออะไรที่เป็นอาหารทั้งหมดในร้านนะครับ ที่มีให้ในร้านน่ะน้องสินจะคิดค่าหัวอยู่ที่ 9 บาท ฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าพี่มากินคนเดียว รวมทั้งหมดเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วพี่